เพื่อนๆที่กำลังลดน้ำหนักนะครับ หลายคนเนี่ยก็สงสัยครับว่าทำไมเราไม่เลือกอาหารที่มีอยู่ในธรรมชาติทำไมไม่เลือกอาหารเองทานเองนะครับ ซึ่งก็ได้นะครับ แต่ว่าอาหารที่เราทานกันอยู่ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผักเนาะผักที่เราทานอยู่ทุกวันเนี่ยก็จะได้ปริมาณ สารอาหารได้ปริมาณวิตามินเกลือแร่ที่มากพอสมควรเลย แต่ถ้าเราจะต้องการปริมาณวิตามินที่มากขึ้น ในปริมาณที่เพียงพอต่อร่างกายเราจะต้องทานผักและผลไม้เป็นปริมาณที่เยอะมาก สิ่งที่ที่เกิดขึ้นก็คือเวลาที่เราทานอาหารธรรมชาติเหล่านี้เราจะได้สิ่งที่เราต้องการจริง แต่เราจะได้สิ่งที่เราไม่ต้องการตามมาด้วยครับ ยกตัวอย่างเช่น ผักและผลไม้บางอย่างจะมีน้ำตาลเพิ่มนะครับ เราก็เราเราก็จะได้ปริมาณน้ำตาลเกินทำให้การลดน้ำหนักของเราเนี่ยเป็นไปได้ดีไม่ค่อยดีนะครับเนาะหรือการทานโปรตีนนะครับ ทานโปรตีนเนี่ยเราก็ทานจากอาหารที่เป็นเนื้อสัตว์ธรรมชาติครับ แน่นอนครับ โปรตีนจากเนื้อสัตว์ธรรมชาติเนี่ยดีครับ แต่สิ่งที่เราจะได้เพิ่มก็คือว่าเราอาจจะได้ไขมันที่อยู่ในเนื้อสัตว์ด้วย เพราะฉะนั้นในการลดน้ำหนักในปัจจุบันนะครับ เราก็เลยมาให้ความสนใจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะในผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารเนี่ยจะเป็นการ เอาสารอาหารแต่ละชนิดที่ร่างกายเราต้องการเนี่ยมารวมผสมกันในปริมาณที่เข้มข้นสูง แล้วก็เราทานได้ในปริมาณที่น้อยๆนะครับทำให้เราสามารถควบคุมทั้งพลังงานได้ ควบคุมทั้งปริมาณน้ำตาลได้ ควบคุมทั้งปริมาณไขมันได้ และที่สำคัญคือเราได้สารอาหารครบครับ ผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารถึงมีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆในปัจจุบันเราพบนะครับว่า ธุรกิจที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารเนี่ยมีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากว่าคนปัจจุบันเนี่ยหันมาสนใจเกี่ยวกับเรื่องการลดน้ำหนัก สนใจเกี่ยวกับเรื่องการดูแลสุขภาพเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ การใช้ผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารในปัจจุบันเนี่ยจึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งที่ทำให้การลดน้ำหนักของเราเป็นเรื่องง่ายครับ ผมMhoKoTครับ